ย้อนมาดูวันวานของวงเก่าในอดีตกันบ้างเป็นวงเก่าเลย
โอ้ย ย้อนนี่ต้องเรียกว่าย้อนกันไกลมากนะ
ใช่แต่พี่เจี๊ยบเนี่ยทันอยู่สำหรับวง The Hot Pepper Singers ค่ะ เพราะว่าอะไรทำไมหนูบอกว่าทันเขานะคะก็จะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ฉลองครบรอบ
เออ
35 ปีค่ะ
เจ้าของเพลงฮิตหัวใจสลายเมื่อเธอเดินไปกับเขา
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เหรอ
<laughs> อัศนีวสันต์ค่ะ
คนละอันเหรอ
เขาเดินทางมาโปรโมทนะคะงานคอนเสิร์ตใหญ่ของเขานะคะที่สถานีโทรทัศน์
ครับ
Spring News กันเลยแล้วค่ะ
ครับ
ไม่ควรรีรักให้เกินระทม ฤทธิ์รักนี่มันคืนคม ตรอมตรมมองไม่
โชว์พลังเสียงในเพลงฮิตติดหูอย่างพิษรักค่ะ
ครับ
นะคะก็เป็นการเรียกน้ำจิ้มกันก่อนสำหรับนักร้องน้ำเสียงคุณภาพนะคะผุสดีเอื้อเฟื้อและสมาชิกวงนักร้องประสานเสียงที่โด่งดังในอดีตอย่าง The Hot Pepper Singers ก็มาบุกโปรโมทคอนเสิร์ตใหญ่นะคะเต็มรูปแบบในรอบ 17 ปีอย่างเพลงบางกอก Exclusive Concert The Hot Pepper Singers นะคะโดยทีมงานคุณภาพพลนิกรกิมหงวนเนี่ยก็จะพาทุกคนไปสัมผัสกับบทเพลงที่สุดแสนประทับใจในอดีตทั้งหน้า
ครับ
A และหน้า B ให้ได้ฟังกันของเทปนั่นเองใช่ไหมคะในสมัยก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นอยากจำลืมอยากลืมกลับจำนะคะ
ครับ ครับครับ ครับ อืมอันนี้ต้องพบคุณหมอ <laughs> จะอัลไซเมอร์เนาะ
ชื่อเพลงนะคะแล้วก็ลมรักหัวใจสลายใครหนอแล้วก็อีกมากมายเลยพร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะไปร่วมสร้างเซอร์ไพรส์ในคอนเสิร์ตใหญ่นะคะที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 25-26 เมษายนนี้หอประชุมใหญ่ TOT แฟนๆสามารถจับจองบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะมีเสียงสัมภาษณ์ของทั้งวงมาฝากกันด้วยค่ะ
ครับ ครับ
การันตีความสนุกโดย The Hot Pepper Singers แล้วก็พลนิกรกิมหงวนนะคะ
Hot Pepper ทั้งหมดมี 20 ชุด
20กว่าชุด
ก็ประมาณ 200 กว่าเพลง เราคัดมาในคอนเสิร์ตเนี้ยแค่ 30 เพลงนะครับ คัดหัวกะทิจริง ๆ เลย
สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นคาสเซ็ตใช่ไหมคะ หน้า A หน้า B ซึ่งเพลงหน้า B เนี่ยบางครั้งเนี่ยเพราะมากเลย
ไม่เชียร์
เพลงไม่เชียร์อะไรของเขาแต่ที่จริงเพราะเราจะมีในวันนั้นด้วย ก็มีเซอร์ไพรส์ให้ แต่ว่าไม่บอกเดี๋ยว
ขออุบความพิเศษไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ อย่าพลาดนะคะ รับรองสนุกแน่นอน
อ่ะนะครับต้องบอกว่า